จะเติมเท่าไหร่ก่อนน้ำมันบางอย่างนี่
500,000
ป้าติโท 500,000
ตัน
ตอนนี้เฮากำลังจะเดินทางไปเที่ยวเมืองยมราชครับ แขวงคำม่วนเนาะครับ แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปถึงยมราชเนาะครับ เฮาก็จะแวะพักกินข้าวที่ท่าฝรั่งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อของเมืองท่าแขกเนาะครับ ซึ่งจะอยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกไม่เกิน 20 กิโลเมตรนะครับ
มายิงนก
ก็ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับ
มายิง
และก็
ยิงเฮียน
สะดวกต่อการเดินทาง ในระหว่างการเดินทางของเฮา เฮาก็ชมวิวรอบๆ นะครับ ริมทางไปนะครับ ซึ่งสวยงามนะครับ เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสายที่รักธรรมชาติและก็บ่ควรพลาดเนาะครับ เป็นวิวที่สวยงาม เป็นหน้าผาที่สูงชันนะครับ ได้เห็นแล้วก็เกิดการประทับใจแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่าฝรั่งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อของแขวงคำม่วนนะครับ หรือว่าท่าแขกนั่นเองนะครับ วิวและวิวรอบๆ นะครับ บางคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันมีหลายทั้งยูทูบเบอร์และครีเอเตอร์เนาะครับ มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นสถานที่ขึ้นชื่อนะครับ เบิ่งวิวรอบๆ นะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ หินปูนนะครับ นี่ ปูนทางหลังก็ได้ สวยงามอลังการนะพี่น้อง นะ ตามมานะครับ ครับ นี่ไกด์นำเที่ยวเฮานะครับเนาะ พี่สมชายนะครับ ตียาพกทวนพกทวนอยู่พี่น้องเอ้ย
คนติดยา
ยินดีต้อนรับนะครับ เวลคัม มันก็มีรถท่องเที่ยวมาหลายนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ลานจอดรถของท่าฝรั่ง ผู้สาวนั่งหลับแล้ว ตื่นแม่ ฮะ เออ น้ำยังบ่ใสคือช่วงที่ผมมาชุดก่อนนะครับ ตอนนั้นน้ำจะครามกว่านี้นะครับ สีคราม น้ำใส บรรยากาศโดยรอบก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีตู้แพนะครับ บรรยากาศโดยรอบกันนะครับ จุดหมายปลายทางของเฮาบ่ได้อยู่นี่นะครับนะ แต่ว่าเฮาไปแวะพักกินข้าวเที่ยงนะครับ จุดหมายปลายทางของเฮาก็คือเมืองยมราชนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะพี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นบ่ แล้วไกลบ่จากนี้อีกหม่องหนึ่งที่เจ้าเว้านะ ฮะ บ่ ไหน ไก่ประจำตัวผมเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับ คนไทยนะครับ ถ้ามาเที่ยวท่าแขกหรือแขวงคำม่วนนะครับ บ่น่าพลาดนะครับ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามนะครับ ไปทางพุ้นนะครับ
เจ้ายังจอดเล็กอยู่นะ
หมดแล้ว นั่งใกล้ๆ เฮาก็ได้
มองหลายๆ คนมันจะม่วนเนาะ เออ หั่นละเบิดหยังวะ นั่งแถวนี้
เออ แถวนี้แหละ
มีคนจองบ่ บ่มีบ่
เออ เอานี่ละ
นั่งแถวนี้ละ ขอปลามันจะโตบ่ได้เพราะมันกิน
สำหรับที่ช่วงที่ผมเดินทางไปนี่ก็เป็นช่วงออกพรรษาเนาะครับ ที่เก็บภาพเอามาให้พ่อแม่พี่น้องและ FC ได้เบิ่งเนาะครับ ก็เพิ่งนำมาลงเนาะครับ
สบายดีพี่น้อง
เขยลาว
มาเที่ยวกะฝนตกพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าฟ้าฝนสิบ่เป็นใจแล้ว ยังบ่ฮอดเป้าหมายอยู่ หากก็ถึงครึ่งทางนะครับเนาะ เป้าหมายเฮาอยู่เมืองยมราชเนาะ แล้วก็หยังเกาะที่เจ้าว่าสิพาไปนะ
นากาย
นากายนะครับ เขื่อนน้ำเทิน
นอนสองคืนจึงฮอด
แน่นอน
เอา คันไปแว่ไปแว่
แว่ไปเรื่อยๆ แว่ไปเรื่อยๆ ค่ำไสนอนนั่นเด้อ ตามสไตล์ของเฮา จักบาทนี่ เอ้ย บ่แม่นจักกีบ
20,000 กีบ
20,000 กีบ
เออ 20,000 กีบ เออ เนี่ย ซื้อนำเขาเจ้าเด้อ ซื้อนำเมียเขาเจ้า
ซื้อนำเมียเขาเจ้า
เฮาสิเอาใบหยังให้เพิ่น อันนี้เด้ เพิ่นทอนแม่นบ่
แม่น
50,000
ฮะ 50,000 ก็ 50,000 ตั๊ว
แม่น 50,000.
ไปไหลเรือไฟบ่นี่ โอ้ย ค่าลูก เฮ้ย ยากลูกน้อย บอกดู บอกดู ดู เอา ยากลูก
ยากลูกหรือยาก
ยากลูกบ่ปานใด ยากผัวอีกต่างหาก เด้อ พี่น้องเด้อ บ่ได้ไป ขายของอย่างเดียว
ผัวใช้ขายของอย่างเดียว
ขอบใจเด้อ
จ้า